ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้า นายจรัญ มุนีสุข นายอำเภอบ้านโฮ่ง พร้อมด้วยคณะผู้จัดงาน และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมร่วมกิจกรรมโครงการ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามจังหวัดลำพูน อำเภอบ้านโฮ่ง อย่างพร้อมเพรียงกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบครบหกรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา พระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืน ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นที่ประจักษ์ ประทับอยู่ในใจของพสกนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติ และพสกนิกรตลอดมา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงนำใจ ของคนไทยทั้งชาติ ทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องของการรักษาสุขภาพ และการออกกำลังกายมาโดยตลอด ส่งผลให้เกิดการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการรวมพลังขององค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วประเทศ จึงเกิดเป็นขวัญกำลังใจ นำความปลาบปลื้มใจมาสู่คณะผู้จัดงานและพสกนิกร ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง นับเป็นพระมหากรุณาคุณล้นพ้นที่มีต่อปวงชนชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ